นี่คือไฟต์พลิกโลกที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง ชายร่างท้วมคนนี้สร้างปาฏิหาริย์กลางเวทีมวยโลก แอนดี้ รุยซ์ นักมวยที่ไม่มีใครให้โอกาส ต้องเผชิญหน้ากับราชันไร้พ่ายอย่างแอนโธนี โจชัว คนดูชาวอังกฤษกว่าหมื่นคน ต่างตะโกนเชียร์แอนโธนีสุดเสียง เพียงแค่ยกที่ 3 แอนดี้ก็โดนแอนโทนีใส่หมัดขวาเข้าเต็มกราม จนเขาล้มลงไป ทั้งสนามคิดว่าไฟต์นี้คงจบลงแล้วแน่ๆ แต่แอนดี้ยังไม่ยอม เขากัดฟันลุกขึ้นสู้ต่อ แอนโทนีเปิดเกมบุกเต็มกำลัง หวังจะปิดเกมในทันที แต่เขาประมาทแอนดี้เกินไป ทันใดนั้น แอนดี้สวนกลับด้วยหมัดฮุกซ้าย เข้าที่คางของแอนโทนี แอนโทนีถึงกับเซ และตั้งแต่วินาทีนั้นเกมทั้งหมดพลิกทันที แอนดี้เปลี่ยนจากเหยื่อเป็นนักล่า เขาเดินหน้าซัดหมัดไม่หยุด เหมือนกับฉลามได้กลิ่นเลือด แอนโทนีโดนหมัดซัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนร่างของเขาแทบยืนไม่ไหว กรรมการเห็นว่าแอนโทนีท่าไม่ดี จึงจะเข้ามาหยุดไฟต์เพื่อไม่ให้ราชันได้เจ็บไปมากกว่านี้ เสียงเฮกึกก้องทั้งเวที และค่ำนั้นแอนดี้ รุยซ์ก็ได้กลายเป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทคนแรกในประวัติศาสตร์จากเม็กซิโก